คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้มาชมการ์ตูนชุดโซนิกเจ้าเม่นสายฟ้า จบและชมรายการแบ่งปันรอยยิ้มค่ะ
มานี่ ของเรา นี่ ของเรา มานี่ ของเรา มานี่ เอาไว้เราคืนมันนะ
ต้องครบ สาม ชั้น
ครบแล้ว
Voice Combo แครกเกอร์สอดไส้เวเฟอร์
นี่ ไม่
Voice Combo
และก็ซอยห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่
ดื่มได้ดื่มดีดื่มแลคตาซอยดื่มแลคตาซอยห้าบาทเต็มกล่อง
สีสดขึ้นก็สมจริงยิ่งขึ้น สีตราม้ารุ่นใหม่
บันบันใส่ชุดอะไรมาถอดออก อือหืออ้าว บอกให้ถอดออกไง
ถั่วแดงยังไงก็เป็นถั่วแดงใหม่บันบันผสมถั่วแดง
ว้าว
คอลเกตโปเกมอนตื่นตากับเจลประกายใสพร้อมฟลูออไรด์ช่วยให้ฟันแข็งแรง
สนุกมันไม่บูอยู่แล้ว
ฟรีแก้วโปเกมอนคิดส์เมื่อซื้อยาสีฟันคอลเกตโปเกมอนสะสมให้ครบทั้งสี่แบบถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
สมรภูมิความมันในปากเคี้ยวผสมรสกันยิ่งมัน ใหม่ชิคเคล็ต Mix and Match สองเม็ดหนึ่งบาท
ขนมซีเรียลรสช็อกโกแลต สอดไส้ครีมซีมอน
อิ่มแล้วแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะ
พบกับการปฏิบัติภารกิจของเหล่ากวนซ่าผ้ากันเปื้อนเวลาใหม่ สี่โมงครึ่งทุกวันพฤหัสบดีทางช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณครับ
รามเกียรติ์มินิแอนิเมชันออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกา
ซูโม่มินิคุกกี้คุกกี้จิ๋วจิ๋วสนุกแจ๋วแจ๋ว ซูโม่
Dance Fever น้องๆมาร่วมสนุกกันกับการประลองท่าเต้นกับเพลงมันๆมา dance กันเลยโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า ลุ้นรับทองคำมูลค่า สามหมื่น บาทและของรางวัลอีกเพียบวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
อมยิ้มจุบจุบอร่อยจนใครก็อยากจุ๊บ
จอโกโก้แสนดีใจก็แค่ล็อกสูตรใส่เพิ่มช็อกโกแลตสะใจ
ซื้อแคลล็อกวันนี้แถมฟรีฮาร์โมนิก้าจากโดราเอมอนฝากล่องแคลล็อกสองชิ้นและฟรีตั๋วหนังโดราเอมอนหนึ่งใบที่เมเจอร์ทีวี สิบเอ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้
จิกจุกจิกจุกดิกถูกใจกรอบอร่อยคำใหญ่นี่ไงทวิสโก้ทวิสโก้ทวิสโก้ เฉยเฉยได้ไงข้าวโพดบาร์บีคิวใช่ไหมถูกใจถูกใจทวิสโก้
ข้าวโพดอบกรอบรสบาร์บีคิวทวิสโก้กรอบโก้มาแรง
ผิวไวแบบเบาะต้องสะอาดเสมอนะนี่ไงมามิโปโกะใหม่มีช่องรองรับอุจจาระเหลวรูปหัวใจอึจึงไม่กระจายผิวดีก็อารมณ์ดีเลย
มามิโปโกะยิ้มง่ายไม่ซึม
แบบเบาะ
เรื่องเด็กๆดื่มแบรนด์จูเนียร์ทุกวัน ปรากฏการณ์แห่งความสนุกเกิดขึ้นแล้วกับซูกัส เคี้ยวอร่อยเคี้ยวสนุกเคี้ยวซูกัส
โอโมจากคาบาเล่และความอบอุ่นจากแสงอาทิตย์แปลงร่างเป็น วี ซี ดี สนุกกับ วี ซี ดี Super Ball มีสี่แผ่นให้สะสมฟรีเมื่อซื้อโอวัลตินเย็นขนาดใหญ่ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
แม่เชียร์ ปรากฏการณ์แห่งความสนุกเกิดขึ้นแล้วกับซูกัส เคี้ยวอร่อยเคี้ยวสนุกเคี้ยวซูกัส
ม่อนม่อนเหมียวจอมยุ่งสนุกยิ่งขึ้นกับตอนใหม่ผจญโลกใต้ทะเลมหัศจรรย์แดนมังกรเลือกของพิเศษโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดลุ้นรับทองคำมูลค่า สามหมื่น บาทและของรางวัลอีกเพียบวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
ลูกเตะแบบนี้ทำได้ไหมไมโลซีเรียลรสช็อกโกแลตเข้มโดนใจ
แฟนสาวมาแต่แฟนหนุ่มช้ากาดก็ยังมากันท่า
เนี่ยชีวิตแบบเดิม
ๆแฟนสาวมาแต่แฟนหนุ่มช้ากาดก็ยังมากันท่า เอาใครมานึกว่าดารา
แต่เนี่ยสิชีวิตแบบเมนทอสเมนทอสเย็นใจแน่จริง
ขนมซีเรียลรสช็อกโกแลต สอดไส้ครีม
อิ่มแล้วแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะ
สุดยอดเยาวชนอาทิตย์นี้พบกับแชมป์วิทยุบังคับการบินผาดแผลง โปงลางแมงมุมสตอ และแชมป์ผู้หญิงชนะผู้ชาย ร่วมเฟ้นหาสุดยอดเยาวชนโดย
ยอดเยาวชน